Seed Lady. Lady เปิดสาย
เอาละครับ Lady เปิดสายนะฮะเมื่อกี้เราพูดคุยกันหลังมงหลังไมค์นะมีการแซวคุณโอมด้วย
ครับ อืมไม่คุณดิวเขาจำหน้าคุณโอมไม่ได้เพราะปกติวงคุณโอมก็ชอบเอาผ้าเช็ดหน้ามาปิดหน้าไง
เออ
ยังไม่จบจริงๆสินะ
อันนั้นเกสโนวา
<laughs> เอาละ
ขยี้จริง
นะฮะคุณโอมโอ้ยค็อกเทลเขาดังมากนะดังจริงๆนะฮะ
อ่า นี่คุณดิวบอกฟังตั้งแต่สมัยฟังเพลงอะไรนะตั้งแต่
เพลงจมของ
เพลง
จม
ค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จมเพลงจมนี้คือ
คือผมทำกันตอนนั้นคือเพิ่งจบม.6 ครับแล้วก็กำลังเข้าปีหนึ่งแล้วก็ทำเพลงเป็นสมัยอินดี้กัน
โอ้โห ครับ
ครับ
ยังไม่ได้ทำจริงจังเลยตอนนั้นก็
ใช่
ครับ
ดีใจครับที่เจอคนที่ฟังมานาน
ใช่
นี่
ฟังแบบนาน
นี่
มันจริงๆน้องแก่กว่าที่เห็นหรือเปล่าครับผม
มากเลยจริงๆไม่ใช่
<laughs> นะมีหลายความลับเหลือเกินนะคุณดิวนะ
เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเพลงแล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับผลงานต่างๆของคุณโอมนะฮะส่วนตอนนี้มาพูดถึงเรื่องหัวข้อเราดีกว่าฮะดีเจดิวครับ
อ่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในช่วง Seed Lady กับตอน Lady Sexy Cocktail ที่ Seed 97.5 fm ค่ะก็คือดิวมีคำถามก็คือว่าถ้าดิวเนี่ยเปรียบเสมือน Sexy Cocktail
ครับ
แล้วคุณล่ะเปรียบเสมือนอะไร
นะฮะยกตัวอย่างได้ไหมครับน่าจะเป็นอะไรดีฮะน่าจะเป็นอะไรดี
อย่างเช่นตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นปืนตุ๊กตาหมี
อืม
ปืน
อ่ะอย่างสาวหวานหวานอย่างเงี้ยอ่ะสาวหวานหวานอาจจะเป็นแบบว่าขนมทองหยิบทองหยอด
พื้น อ๋
อะไรอย่าง
ไทย
อ
เงี้ยให้คุณมาหยิบก็ได้หยอดก็ได้
ๆ
ครับ
อะไรอย่าง
พี่ด
อ๋อ
งี้นั่นไม่หวานแล้วนะสาว
อส จะเปรียบเสมือนอาหารหมา
ใช่ใช่
เป็นเม็ดๆกินมาแล้วไม่ดีต่อไต
ใช่ฮะ
ทำไมครับ
รสชาติแย่แต่กลิ่นแรงเสมอ อ่า
ใช่ครับผม
<laughs> สโลแกนพี่ดอสนะฮะ
ขอบคุณคุณโอมค็อกเทลครับผม
เย้
ฮะคุณโอมนี่อยู่กับคุณบาสได้เลยนะฮะ
<laughs>
น่าจะเป็นเพื่อนคบกันนานนะครับผม
เออ
นะฮะอ่ะก็ต่างๆนานากันไปแล้วแต่
ใช่ค่ะ
ตัวคุณเป็นอะไรนะครับเรามารับสายกันดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะ สวัสดีนะครับสายของเราน้องอะไรเอ่ยน้องพลอยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพลอย
สวัสดีพี่ดิวแล้วก็พี่ๆดีเจด้วยนะคะ
ค่ะโอ้เสียงน่ารักมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับ จากจังหวัดไหนครับน้องพลอย
จังหวัดที่สามารถเขียนเป็นตัวเลขได้
จังหวัดเขียนเป็นตัวเลขได้จังหวัดอะไรฮะคุณดิว
ร้อยเอ็ด
นี่
อ๋อ
ร้อยเอ็ดแน่
101 นะ
เออ
ๆเลย
ครับ
ครับ
ดีเจบาร์นิ่งไปเลย
ไม่ผมฟังอยู่ผมว่าจะผมว่าเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวก็หาว่าแทรกตลอดเวลาไม่ดี
โอเค โอเค 101 นั่นเอง
ค่ะ
เออ
นะครับ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ถามน้องพลอยก่อนเลยทักทายดีเจของเราหน่อยสิครับติดตามผลงานหรือว่าชื่นชอบอะไรบ้างของดีเจดิวของเราครับ
ก็สวัสดีค่ะพี่ดิวอลิสลา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ ปลื้มพี่ดิวอยู่นะคะก็ติดตามผลงานอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ติดตามผลงานอยู่
ได้ดูละครหรือเปล่าเอ่ย
อุ้ยโทษนะคะพี่ช่วงนี้ ยุ่งกับการติวหนังสือ
อ๋อใช่ใช่ช่วงนี้ช่วง
เออ
อ๋อ
สอบนี่ใช่ไหม
ครับ
ช่วงสอบแต่ว่าก็ติดตามผลงาน
คะ ใช่
พ่อลิฟทีวีไปแล้ว
เรื่อยๆ อืม
พ่อทีวีไปเก็บ
ครับ
ใช่ช่วงนี้ช่วง
เออ
นะฮะ
สอบเนอะ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ โดนบ่อยแต่ก่อนพ่อไม่ให้เล่นเกมพ่อดึงอะแดปเตอร์เกมไปซ่อนที่อื่นเล่นไม่ได้โง่
เออ อืม
ผมไม่ต้องมีอะแดปเตอร์สำรองไง
สมัย ไปยืมที่บ้านคุณโอมนะ
ใช่
คุณเป็นเพื่อนกันแล้วเรียบร้อย
เพื่อนกันเล่น
ใช่
ใช่ใช่
คอนทราด้วยกันตั้งแต่เด็ก
โอ้สมัยนั้นเลย
เข้าประเด็นเฮ้ย
เมกาไดฟ์เฟมิคอมนะรุ่นนั้น
ไม่มีตังค์
<laughs> เออนะฮะอ่ะเข้าหัวข้อดีกว่าเมื่อกี้เนี่ยน้องพลอยนะครับ ดีเจดิวของเราเขาบอกว่าเขาเปรียบเหมือนกับเซ็กซี่ค็อกเทลแล้วหนูเป็นอะไรอ่ะ
ก็เปรียบเหมือน coffee กาแฟแบบเพราะว่ามันมีหลายรสชาติ
อ๋อหลายรสชาติ
เช่น ลาเต้มอคค่าคาปูชิโน่อะไรพวกเนี้ยค่ะแบบ
โอ้โห
อ๋อลาเต้มอค
โอ้โ
โอ
ค่าคาปูชิโน่
้
ห
น้องคิดคำตอบได้นี่ถ้าประกวดนางนพมาศนี่ให้รางวัลไปเลยนะเนี่ย
ลาเต้มอคค่าคาปูชิโน่นะฮะรสชาติมันเป็นยังไงฮะ
เออ
คือที่หนูเปรียบเหมือนกาแฟเพราะว่าเพื่อนหนูบอกมันหนูมันเป็นคนแบบมีหลายอารมณ์หลายบุคลิกมากอะค่ะบางทีก็
อ๋อมีหลายอารมณ์ อืม
หวานหวานไปเลยบางทีก็ห้าวๆแบบเข้มๆเลย
อืมบางทีก็ขม อ๋
อ
อื
อื
ม
แล้วรสสีผิวล่ะคล้ายๆกาแฟไหม
ม
<laughs> แย่มาก
ใช่อ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไหมออกขาวใช่ไหม
อืม
เออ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 เหมือนเขา
ก็เป็นกาแฟนมนะครับผม
กาแฟนม
กาแฟนมกาแฟนม
โอเคเป็นกาแฟนม
ครับ
พี่ก็คิดไปได้เนาะ
นะฮะ เออเออ
เออ
ก็
เออ
คิดไปได้
พี่คนนั้นนะไม่ใช่พี่เลยพี่คนนั้น
คิดไปได้เนอะ
เออ
คนเดียวเลย
เออใช่ดีเจบาร์ครับผม
นั่นไง
นะฮะอ่ะดีเจดิวฮะมีความคิดเห็นยังไงน้องเขาเป็นกาแฟ
ก็ ต้องถามก่อนว่าน้องพลอยอายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุ16ค่ะ
โอ้โห16เปรียบเปรยตัวเองได้ขนาดนี้เก่งมากเลยนะ
16 ครับผม
เป็นสาวรำวงมาแล้วปีหนึ่ง
ถ้าเป็นพี่ดิวนี่พี่ดิวยังคิดไม่ออกเลยค่ะพูดจริง
อืม
พี่นะเนี่ยพี่เป็นค็อกเทลก็เลยคิดมาเป็นกาแฟ
เออ อ๋อ
ๆอ๋อค่ะ
แล้วพี่ดอสอะพี่ดอสอยากให้พี่ดอสเป็นอะไรเออดีเจดอสอะเป็นอะไรดี
อืมอืม ครับเอาพี่บาสด้วยพี่บาสด้วยสองคน
ไม่เอาบาสไม่เอา
เย็นพี่ดอสเป็นชาดำเย็น
อาชาดำเย็นอ่ะพี่บาสเป็นอะไร
ชาน้ำเย็น
เลี้ยง
พี่บาสเป็นอะไรดี
น้ำบอระเพ็ด
ชาเป็นโอเลี้ยง
พี่บาสโอเลี้ยงแล้วพี่โอมล่ะฮะพี่โอมค็อกเทลเป็นอะไร
เออ
พี่โอมเหรอ
คิดดีๆนะลูกลูกมีเวลาคิดลูก
พี่โอมเป็นอะไรดี
เริ่มหมดแล้วหมดร้านกาแฟแล้วไงเดาจนหมดแล้วไง
เออ อะไรดีอะไรดี
ลูกอย่าตัดอนาคตตัวเองด้วยการคิดอะไรไม่ดีออกมานะลูก
เป็นอะไรดีฮะพี่โอมพี่โอม
พี่โอมเหรอคะเดี๋ยวเพิ่งนะคะ
ฮะ
ชานมไข่มุกแล้วกัน
อ่ะไปถามพ่อละแก
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เครื่องดื่มก็ได้
เออที่พ่อแกขายไม่มีอะไรนอกจากโอเลี้ยงยาชาน้ำเย็นบ้างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังน้องเขาก่อนเขาน้องเขากำลังถามพ่ออยู่นะฮะเป็นอะไรดีครับ
นี่เข้า นี่มันเข้าประเด็นสตาร์บังแล้วเหรอครับ
เออ ก็พี่โอมก็น่าจะเป็นพวกนมเย็นพวกชานมไข่มุกละกัน
เอ
เออเออ
เอ อมีแถมไข่มุกให้มาด้วย
อ
ว่าเขามี
เออนะฮะ
โอ้โห
ว่าเขามีมุ
สำคัญ
มี
กว่าเขามี
สำคัญหน่อย
มุกมี
มุก
ใช่
มุกเออ
เอ
อ่
โอ้โห
อป
า
โอเ
ระมา
ลายลาย
ค
ณนั้น
น้องคนนี้ลายมาก
นะฮะ
ครับ
คะพี่โอม
เป็นเครื่องดื่มหมดเลย
อืม
นะครับผมเอาล่ะหนูรู้เปล่าว่าหนูได้ของรางวัลอะไรจากพี่ดิวฮะรู้ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
น่ารักมากจะบอกเลยนี่เป็น
เป็นตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาหมีค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
แบบิก เป็น Bearbrick
แบบิกแบบิก
ใช่ แต่คือพี่ดิวเป็นคนสะสม Bearbrick แบบเยอะมาก มีเกินแบบว่ามีเกิน60ตัวมีเยอะมากจริง
โอ
ครั้บ
เยอะจริงๆซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่พี่ดิวมี
ครับ
แล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่พี่ดิวเพิ่งได้มา ซึ่งมันเป็นลูกของมัน
ตัวใหญ่
อ่า
ถ้าดูในอินเทอร์เน็ตคือจะเห็น
มาก ครับ
แต่เดี๋ยวพี่ดิวจะให้ตัวเล็กไป
ค่ะ
เออ
ให้เราเป็นคู่กันละกันเนาะ
เออ เป็นคู่กันนี่ยินดีด้วยได้แบบิกไปนะครับ
ใช่
ใช่
ค่ะ
น่ารักมากน่ารักมาก
แล้วครับ
พี่ดิวคะพี่
นะฮะ
ค่ะ
ดิวคะถึงหนูจะไม่ได้ดูละครแต่พวกนิตยสารอะไรผลงานออกมาหนูก็ติดตามอยู่นะคะ
อ่าน้องก็อ่านแม็กซิม
ได้ค่ะ เออขอบคุณค่ะ
<laughs> คุณก็
พี่ไปอ่านคนเดียวเหอะ
แบบอีกรีวาย
เออนะฮะอ้าวน้องดิวมีอะไรฝากถึงน้องพลอยหน่อยละกัน
ค่ะยังไงก็ช่วงนี้ช่วงสอบเนอะก็ตั้งใจอ่านหนังสือสอบละกันแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามผลงานค่ะ
ค่ะ
ครับยินดีด้วยนะฮะได้รับของรางวัลจากเราไป ของรางวัลพิเศษจาก Lady Sexy Cocktail ของเราด้วยนะครับ
ครับผมนะฮะ แบบิกหนึ่งตัว
แบบอีกหนึ่งตัวน่ารักมาก
แบบิก400%
ครับผม
ครับผม
นะฮะน่ารักจริงๆเอาล่ะมาถึงช่วงท้ายแล้วถาม Lady ของเราก่อนนะฮะก่อนที่ไปคุยกับคุณโอมนะฮะเป็นไงบ้างกับการมาจัดรายการกับเราวันนี้ฮะ
จริงๆเป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกอะเนอะที่จัดรายการก็ค่อนข้างแบบว่าตื่นเต้นค่ะแล้วก็สนุกนะเพราะว่าเท่าที่คิดไว้มันต้องเครียดกว่านี้หรือยากกว่านี้
ครับ
อืม
แต่คือพอมาทำงานแล้วรู้สึกแบบเป็นกันเองแล้วก็สนุกดีค่ะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งในการทำงานใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะเมื่อกี้นี้วิจารณ์พวกเราไม่ใช่อย่างนี้นะ
นะครับ ครับ
มาถามว่าพวกเราอายุเท่าไหร่นะเออทำไมพี่ยังทำตัวแบบนี้อยู่อะไรอย่างงี้นะ
ใช่ <laughs> พี่อายุเท่าไหร่เนี่ยทำไมเอาปากเคาะแก้ว
เออ <laughs> เออนะครับผมนะฮะเอาฝากผลงานหน่อยครับคุณดิวครับ
ได้
ค่ะยังไงก็ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะคะตอนนี้ละครที่
ครับ
on air อยู่กลรักสตรอเบอรี่แล้วก็เดี๋ยวจะมีปกนิตยสารต่างๆตามมาทุกเดือนค่ะแล้วก็ลองดูแล้วกัน
ทุกเดือนเลย
หลังจากนี้ประมาณ2-3เดือนคือคงมีเรื่อยๆ
มี
อ๋อ
ค่ะ
เรื่อยๆมี
ใช
เตรียมรอ่ซื้อเนาะ
เรื่อยๆ นะครับ
ค่ะ
โอเค
และที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะเราต้องมาพูดคุยกับคนนี้เลยเพราะว่าวันนี้เป็น guest พิเศษที่แบบโอ้จริงๆคิวงานเยอะมากแล้วก็วันนี้เนี่ยมาเพื่อนี่เลย
ครับ ครับ
Sexy Cocktail ของเราเพราะว่าเขาเป็นนักร้องนำวงค็อกเทลนะฮะ
ครับ
กำปั้นทุบดินเลยทีเดียว
ตุ้ม
นะครับคุณโอมครับเป็นไงบ้างฮะวันนี้มาเป็น guest กับเราฮะวันนี้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกครับผมเองไม่ค่อยมีโอกาสคือจริงๆแล้วเราเองก็เป็นนักดนตรีอยู่ส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตอยู่กับที่ทำงานก็คือผับบาร์เวทีและอื่นๆนะครับ
ครับ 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 ครับ
ครับ
ผมเองมีโอกาสออกมางานโปรโมทค่อนข้างน้อย
ครับ
คือ ก็ไม่รู้ด้วยเหตุใดด้วยเหตุที่จริงๆเรารักที่จะเล่นและคิดว่าเราก็ไม่ได้พูดเก่งอะไรนักหนา
ครับ
วันนี้ได้เลือกมาเป็น guest แล้วก็วันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องดิวพูดถึงเพลงเพลงหนึ่งที่ผมทำแต่สมัยผมเด็กมากๆซึ่งผมก็ค่อนประทับใจครับเป็นความประทับใจที่ได้กลับบ้านไปแล้วก็
เออขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก
เออ
ครับ
ขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไร
ครับ
นะ
นะฮะอ้าว
พูดถึงผลงานดีกว่า
ครับ
อยากติดตามคุณโอมากนะครับเพราะว่าหลายๆเพลงเนี่ยติดชาร์ตเราตลอดเลยแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ล่าสุดก็คือโปรดเธอรัก
บทเธอรักแล้วก็ถ่าย MV ไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับเรียบร้อยครับ
MV
ลองพูดถึงเพลงนี้หน่อย MV เป็นยังไงฮะ
จริงโปรดเถอะรักเนี่ยเพลงนี้ก็อย่างที่ผมอาจจะเคยบอกไปแล้วขอบอกซ้ำแล้วกัน
ครับ
ครับ
มันเป็นเพลงที่พูดถึงพุทธคติบางอย่างคือความรักกับความทุกข์มักเป็นของที่มาคู่กันที่ใด
อืม
ครับ
มีรักที่นั่นก็มีทุกข์แต่ว่าบางครั้งเมื่อคนเรามีความรักแล้วพบกับความทุกข์อยู่เรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าบางคนอาจจะตั้งคำถามว่าเราจะรักไปเพื่ออะไร
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแต่จริงๆที่ผมอยากจะบอกคือคนเราเนี่ยเมื่อมีความรักมันมากับภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ ผมแต่งงานผมรู้เลย
ครับ
สมรสและภาระเป็นของคู่กัน ความทุกข์กับความรักเป็นของคู่กัน
อืม
คุณร่วมสุขอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องร่วมทุกข์
ครับ
ถ้าคุณไม่พร้อมจะแบกรับความทุกข์อย่ามีความรัก นี่คือสิ่งที่เพลงพยายามจะบอก และนี่คือความหมายที่โปรดเถิด
ครับ
อืม
รักพยายามจะบอกว่าทำไม
โอ้สุด
เพื่ออะไร
ชอบจริงๆชอบจริง
ยอด นะฮะ
เออ
สาธุ
สาธุนะครับผมนะฮะบวชชีพราหมณ์ได้เลยนะฮะหลังจากฟังเพลงนี้นะครับ
ครับผมเฮ้ยแต่สุดยอดที่โปรดเถิดรักและ MV ล่ะฮะ
อ่า
สำหรับ MV Music Video นะครับก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับ
MV
คุณพี่รุ่นใหญ่คนหนึ่งคือพี่อัตอัษฎาพนิชกุลให้
ครับ ครับ
อ๋อ
เกียรติก็มาร่วมงานกับเราเป็นพระเอก Music Video ร่วมงานกับน้องซาร่าบอล
ครับ
นั่นเป็นนางแบบหน้าใหม่อีกคนนึง
ครับ
ก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับมืออาชีพ 2 คน แล้วก็
ครับ
MV ก็ฉายแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็
อืม
search ดูได้ใน YouTube แล้วเข้ามาดูใน seedcave.com ได้เหมือนกัน
นี่
เพราะฉะนั้นก็
เยี่ยมเลย
MV ตัวนี้มีการหักมุมอย่างรุนแรงมากในเรื่องของการเดินทางตามหาความรักกันนะครับเรา
ครับ
ครับ
พยายามจะขยายความเพลงให้ไกลไปอีกสักนิดนึง ให้กลายเป็นว่า
ครับ
คนเราเนี่ยเวลาจมอยู่ความทุกข์นานหรือมองอะไรนานมันเหมือนกับเอาบทละครนะครับอ่านใกล้อะเวลาเห็น
อืม
อืม
ใกล้มากมันย่อมมองไม่เห็นอะไรบางทีเราจมอยู่
ครับ
อ๋อ
ความทุกข์กับความรักมาก บางครั้งความหมายของความรักมันก็หายไปด้วย
ครับ
ครับ
เหมือนกัน
โอ้โห
ครับ
อืมสุดยอดจริงๆฮะ
นี่นะฮะ
เอาล่ะ
ยังไง MV เพลงหน้านะฮะฝากคุณดิว ไปเล่น MV ด้วยนะฮะเออนะครับ
<laughs> สุดยอดรู้จักกันแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็วันนี้มาเป็น
เออนะครับ
guest ให้เราด้วยนะฮะผมเชื่อว่าชาว Seed ทั่วทั้งประเทศได้ฟังไปแล้วล่ะวันนี้กับความน่ารักสดใสนะครับของคุณดิวแล้วก็ guest พิเศษที่มาร้องเพลงให้เราได้ฟังแล้วก็มาสร้างความสนุกสนานให้กับเราในวันนี้นะครับก็ต้องฝากติดตามด้วยนะฮะผลงานของทั้งคู่เลยอย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้มีทั้งละครผลงานอื่นๆด้วยรวมถึงคุณโอใช่รวมถึงคุณโอมก็เป็นเพลงในด้านของเพลง
นิตยสารด้วย โปรดเถิดรักเพลงใหม่
ติดตามได้เลยที่คลื่น Seed ของเรานะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะวันนี้น้องดิวนะฮะอิสราทองบริสุทธิ์ของเรานี่ดีเจเซ็กซี่ค็อกเทลของเรานะครับอยากจะให้ส่งเพลงนี้หน่อยนะฮะก่อนที่เราจะไป ลากันละวันนี้นะครับผม
ค่ะก็ยังไงก็เดี๋ยวเราไปฟังเพลงของพี่โอมค็อกเทลกันแล้วกันนะคะเพลงโปรดเถอะรักค่ะ
ครับผมเอาละครับสำหรับตอนนี้ต้องขอขอบคุณ Seed Lady ของเราด้วยนะฮะเซ็กซี่ค็อกเทลดีเจดิวอิสราทองบริสุทธิ์นะฮะขอบคุณ
ครับ
guest ของเราด้วยนะครับคุณโอมฮะขอบคุณมาก
ดีเจดิวอริสราครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับไปฟังเพลงนี้กันขอบคุณทรีบอร์ดแบนด้วยนะฮะที่เอื้อเฟื้อสัญญาณนะครับ
Seed Lady.